สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เปิดโรงแรมหรูใจกลางเมืองระดับ 6 ดาวโรสวูดกรุงเทพหรือโรสวูดแบงคอก โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงดินเนอร์มื้อค่ำให้กับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาชาติและพรรคการเมืองเล็ก ซึ่งหมายรวมถึงพรรคน้องใหม่อย่างพรรคกล้าธรรมโดยมีนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรค ขาดแต่เพียงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ไม่ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ท่ามกลางการจับตาตรวจการบ้านในรอบ2 เดือนของรัฐบาลแพทองธารร่วมกับรัฐมนตรีซึ่งนอกจากจะเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลแล้วหากแต่ยังเปิดโต๊ะเคลียร์ปัญหาความเห็นต่างให้เกิดเอกภาพในพรรคร่วมรัฐบาลด้วย และความเห็นต่างที่ว่านี่คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องยกเว้นหมวด 1 และหมวด 2 และร่างกฎหมายนิรโทษกรรมจะต้องไม่แตะเรื่องมาตรา 112 เพราะถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและอ่อนไหวในทางการเมือง และแม้ข้อตกลงในวงดินเนอร์จะไม่ถึงขั้นต้องลง MOU ถือเป็นคำมั่นสัญญาของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลในการพูดคุยแลกเปลี่ยนและจะใช้กลไกของรัฐสภาในการสังเคราะห์ให้ตกผลึกร่วมกันและต้องแยกแยะระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อไม่ให้เกิดการทับซ้อนถ่วงดุลอำนาจการตรวจสอบกันและกัน แต่การเมืองย่อมเป็นการเมืองและไม่มีอะไรที่การันตีได้ 100% แม้แต่ครั้งในอดีตความสัมพันธ์นายกับลูกน้องหรือหมายถึงนายทักษิณชินวัตรกับนายเนวินชิดชอบจากคนคุ้นเคยกลับกลายเป็นศัตรูกันก่อนเกิดวลีเด็ดมันจบแล้วครับนาย แม้ความบาดหมางในอดีตของนายทักษิณชินวัตรกับนายเนวินชิดชอบจะจบลงด้วยดีผ่านตัวกลางเชื่อมความสัมพันธ์คือเสหนูหรือนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งขณะนี้ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในรัฐบาลแพทองธาร และถ้าจะต่อจิ๊กซอว์นี้ให้ชัดเจนคือการออกมายอมรับแบบตรงๆของนายอนุทินว่าเป็นผู้พานายเนวินเข้าพบนายทักษิณที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้า เพื่อขอคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 66 ปี แต่เกมการเมืองสุดท้ายแล้วก็ต้องห้ำหั่นกันเพื่อหวังชิงอำนาจทางการเมืองไว้ในมือระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยกับสนามเลือกตั้งในปี 2570 ซึ่งขณะนี้ต่างฝ่ายต่างวางขุมกำลังอำนาจทางการเมืองไว้ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าต่างฝ่ายต่างก็มีจุดอ่อนจุดแข็งทางการเมือง
ทั้งสองพรรคนะครับมีจุดแข็งและก็จุดอ่อนกันคนละพรรคนะครับมันก็เลยทำให้ดุลอำนาจของพรรคเนี่ยมีลักษณะที่นะครับต่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยก็คือมีคุณทักษิณนะครับเป็นจิตวิญญาณสำคัญและบารมีของคุณทักษิณมีอยู่ในทุกแวดวงในไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนักธุรกิจชนชั้นนำเครือข่ายนะครับกลุ่มทุนผูกขาดทั้งหมดบารมีของคุณทักษิณเนี่ยทำให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะสามารถที่จะอะไรเขาเรียกว่าสร้างพลังความเชื่อมั่นได้มากนะของพรรคเพื่อไทยนะครับสองพรรคเพื่อไทยนะครับมีตัวสสนะครับคะแนนเสียงเป็นอันดับ2รองจากพรรคประชาชนพอเวลา2อย่างเนี่ยนะครับรวมกัน1บารมีของคุณทักษิณ2ตัวจำนวนสสที่มากเป็นอันดับ2เนี่ยในส่วนนี้ก็ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นแกนนำในรัฐบาลที่ดูจะเข้มแข็งอยู่พอสมควรในขณะที่พรรคภูมิใจไทยนะครับจุดแข็งของเขาก็คือการที่เขามีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ถูกมองว่ามีความสัมพันธ์กันกับสภาสูงค่อนข้างมากซึ่งอันเนี้ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพรรคอันดับ2ในรัฐบาลแต่เวลาจะขยับเขยื้อนกฎหมายสำคัญสำคัญอะไรเนี่ยก็ต้องผ่านวุฒิสมาชิกซึ่งถูกมองว่าพรรคภูมิใจไทยมีความใกล้ชิดก็เลยทำให้ตัวรัฐบาลแกนนำพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องประเมินต่อรองพูดคุยนะครับกับพรรคภูมิใจไทยตลอดเวลามันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าเกมการเมืองนะพรรคเพื่อไทยที่มีคุณทักษิณเป็นจิตวิญญาณสูงสุดของพรรคเป็นผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดในการเมืองไทยแล้วก็มีบรรดาสสเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้เล่นในเกมแต่พรรคภูมิใจไทยนะครับถึงเป็นพรรคอันดับ2แต่ด้วยความที่ถูกมองว่ามีความใกล้ชิดกับสภาสูงเหมือนกับเป็นคนที่คุมเกมอีกชั้นหนึ่งสังเกตได้ง่ายๆนะการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญสำคัญประเด็นสำคัญที่แหลมคมเนี่ยพรรคภูมิใจไทยนะครับถ้าไม่เห็นด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคอันดับ2เมื่อเปรียบเทียบกับพรรคเพื่อไทยแต่ก็ต้องทำให้รัฐบาลขับเคลื่อนไปได้ยากมากเพราะเขามีสภาสูงเอาไว้จุดอ่อนนะครับของพรรคภูมิใจไทยในมุมของผมก็คือคะแนนนิยมนะครับก็คือคะแนนนิยมของคุณอนุทินเองในฐานะหัวหน้าพรรคที่พยายามจะสร้างนะความโดดเด่นพยายามสร้างนะครับเฉดนะครับอุดมการณ์ทางการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับแต่ยังไม่สามารถนะครับตีตื้นขึ้นมานะครับจนสามารถครองคะแนนนิยมได้มากพอเป็นเช่นนี้นะมันก็เลยทำให้ถ้าคุณแพทองธารหลุดไปจากกระบวนการทางนิติสงครามนะ มันก็จะสร้างความยากลำบากให้กับคุณอนุทินในฐานะที่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่3เพราะตัวคะแนนนิยมของคุณอนุทินเนี่ยมันยังไม่สามารถฟื้นคะแนนนิยมหรือไม่สามารถยังไงเพิ่มคะแนนนิยมจนให้รู้สึกว่ามีความชอบธรรมทางการเมืองและมีความชอบธรรมจากคะแนนนิยมของประชาชนในการที่จะสนับสนุนคุณอนุทินนี่คือจุดอ่อนของพรรคภูมิใจไทยนะครับแต่ทั้งสองพรรคเนี่ยในความสัมพันธ์แบบนี้ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันในการขับเคลื่อนรัฐบาลคือพรรคขาดพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้ รัฐบาลเนี่ยขาดเพื่อไทยไม่ได้แน่นอนและที่สำคัญก็ขาดภูมิใจไทยไม่ได้
รองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาสะท้อนภาพถึงกรณีที่นายเนวินเข้าพบนายทักษิณหากมองในแง่ความสัมพันธ์ส่วนตัวสามารถเกิดได้แม้ในอดีตจะมีปัญหาความขัดแย้งกันแต่ในฐานะที่นายเนวินและนายทักษิณเป็นกลุ่มชนชั้นนำทางการเมืองซึ่งโดยธรรมชาติกลุ่มชนชั้นนำทางการเมืองจะไม่มีความขัดแย้งยืดเยื้อกันยาวนานความขัดแย้งเป็นความเห็นต่างในแง่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจการเมืองจึงจำเป็นต้องมีการต่อรองแต่แน่นอนว่าการต่อรองจะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน บางประเด็นพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยแต่บางประเด็นพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วย แต่ทั้งหมดก็รู้ดีว่ากำลังเผชิญหน้ากับอะไรถ้าเกิดวิกฤตทางการเมืองจะมีผลกระทบต่อรัฐบาล
ภายใต้การคุยกันนะครับของคุณเนวินกับคุณทักษิณและคุณอนุทินเชื่อว่าเขาต้องเตรียมความพร้อมทางหนีทีไล่อาจจะเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่องในบางประเด็นแต่ถ้าเจอวิกฤตร่วมกันในรัฐนาวาเนี่ยเขาต้องร่วมมือกันแน่นอนหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณแพทองธารโดนกระบวนการนิติสงครามนะครับทำให้เธอหลุดออกจากตำแหน่งฟันธงได้เลยว่าคุณอนุทินต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรี
รองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวยังกล่าวถึงกรณีที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ตรวจสอบนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ยินยอมให้นายทักษิณครอบงำและชี้นำกิจกรรมของพรรคก่อนนำมาสู่การพิจารณาคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมรัฐบาลเดิม โดยอธิบายว่านายทักษิณไม่ได้ครอบงำ6พรรคร่วมรัฐบาลโดยอ้างอิงมติในการเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริแต่สุดท้ายพรรคเพื่อไทยไม่เอาด้วยก่อนใช้มติพรรคเสนอนางสาวแพทองธาร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่ได้ถูกครอบงำจากทักษิณในเชิงนิตินัยเพราะไม่มีหลักฐานในเชิงนิตินัยหรือมีเอกสารชิ้นไหนที่นายทักษิณสั่งการควบคุมครอบงำ กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน